หันไปทางพรรคก้าวไกลเงียบกริบเลย
จริงๆ
เงียบจนกระทั่งอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลไม่ไหวจะเคลียร์
นิ่งไม่ไหว
อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลตั้งแต่บ่ายเมื่อวาน
รอนะ
รอฟังรอดู รอว่า
ท่าที
ท่าทีของพรรคก้าวไกลต่อกรณีของช่อพรรณิกาจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
กัดฟันกลืนเลือด อดทนรอถึง หลังเที่ยงคืนข้ามมาถึงตีสามของวันนี้
ตีสามไม่ไหวแล้ว
ตั้งแต่เมื่อคืนข้ามมาถึงตีสามของวันนี้
ตีสามเธอทนไม่ไหวแล้วอาจารย์บอกทนไม่ไหวแล้วมันเงียบเกิน
อาจารย์ทนไม่ไหวแล้วอาจารย์ลุกขึ้นมาโพสต์ด้วยข้อความดังต่อไปนี้ครับต้องอ่าน
ต้องอ่านจริงๆ
ครับ
ผมทราบข่าวกรณีคุณช่อพรรณิกาวานิชตั้งแต่บ่ายสามแล้วแต่จงใจยังไม่แสดงความเห็นใดๆเพราะอยากรอดูว่าพรรคก้าวไกลจะมีการสื่อสารแบบเป็นทางการออกมาบ้างหรือไม่แต่จนถึงตอนนี้ที่โพสต์คือตีสามเมื่อเช้านี้ แต่จนถึงตอนนี้ไม่มีเลยพบเห็นแค่มีสสบางคนแสดงความไม่เห็นด้วยอยู่บ้างแต่ไม่มีการแถลงหรือวิจารณ์ใดๆออกจากพรรคก้าวไกลแม้แต่น้อย อ่ะต่อเลยนะ
ครับ ต่อเลย
อย่าใช้เหตุผลนะครับว่าคุณช่อไม่ใช่สมาชิกพรรคก้าวไกลนั่นคนละเรื่องเลย พรรคการเมืองสามารถแสดงความเห็นได้อยู่แล้วยังไม่นับว่าคุณช่อเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้พรรคก้าวไกลด้วยในขณะที่ผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลและผู้สนับสนุนพรรคอื่นยังแสดงความไม่เห็นด้วยอย่างกว้างขวางแต่พรรคก้าวไกลกลับเงียบกริบเงียบจนผมรู้สึกว่าไร้น้ำใจกับพรรณิกาวานิชจนเกินไป
อ่ะไปดูท่อนสุดท้าย
ในเมื่อพรรคก้าวไกลไม่พูดอะไรเลยก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมแถลงวิจารณ์คดีนี้เองวันสองวันนี้ผมจะไลฟ์อัฏฐาอธิบายทั้งหมดครับระหว่างนี้อ่านข้อเขียนที่ผมเคยวิจารณ์สมัยที่คุณปารีณาไกรคุปต์ถูกศาลฎีกาเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิตไปพลางก่อนได้ครับ
โอเค โอเค
จากนั้นคนก็เม้นเยอะแยะ
อาจารย์ปิยบุตร ประกาศจุดยืนไม่เห็นด้วยกับการเช็คบิลนักการเมืองด้วยข้อกล่าวหา จริยธรรม
แล้วตัดสิทธิทางการเมืองแบบตลอดชีพแบบนี้
แล้วก็ตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตแบบนี้
ค่ะ
เมื่อครั้งเอปรินาถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองด้วยข้อหาผิดจริยธรรมอาจารย์ปิยบุตร
ออกมาวิจารณ์นะ
แม้จะยืนอยู่คนละขั้วกับคุณเอปรินาก็กระโดดออกมาแสดงความเห็น
เชิงหลักการ
กรณีเอปรินา
ค่ะ
ไม่เห็นด้วย
ใช่เป็นหลักการนะคะ
แยกแยะนะครับใครมอนิเตอร์รายการฟังดีๆนะมันไม่เกี่ยวกับเรื่องพาดพิงสถาบันเลย แต่มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่อง ข้อหาจริยธรรมขั้นร้ายแรง
แล้วก็ตัดสิทธิ์
ควรหยิบฉวยมาใช้
อืม
ลงโทษทางการเมืองกันถึงขนาดนี้หรือไม่และอย่างไร
ค่ะ
และแค่ไหน
อืม
ชัดเจนนะ
ค่ะ
ก็คอมเมนต์กันเยอะ
เยอะหลากหลายมากทีเดียวนะคะหลังจากอาจารย์ปิยบุตรโพสต์ไป
ด้อมส้มบางคนออกมาติติงอาจารย์ปิยบุตรอาจารย์ ให้เวลาพรรคเขาหน่อย
ช่วงนี้เขายุ่งยุ่ง
ระหว่างนี้เขายุ่งระหว่างนี้ปัญหาเขาเยอะ
<laughs> เขาวุ่น <laughs> เขาว้าวุ่น
ให้เวลาเขาหน่อย
เออ
อาจารย์ปิยบุตรก็มาแสดงความเห็นต่อท้ายคอมเมนต์เหล่านั้นว่า
เหมือนมาตอบนะว่าสำหรับท่านที่เห็นว่าต้องให้เวลาคนของพรรคเสียหน่อยแต่ทำไมเรื่องอื่นพรรคตอบโต้ได้เร็วล่ะครับ ยังไม่ต้องถึงขนาดวิจารณ์แบบวิชาการลงละเอียดก็ได้ขอแค่แสดงจุดยืนก็ยังดีมีแต่สสบางคนแสดงความเห็นกันเองแล้วก็สเปะสปะไม่มีทิศทางด้วยนี่อาจารย์วิจารณ์ซะเลยต่อนะ
ครับ
พรรคก้าวไกลได้โอกาสฮันนีมูนจากผู้สนับสนุนพร้อมจะแก้ต่างและเข้าใจไปเสียทั้งหมดได้ แต่ต่อไปช่วงเวลาฮันนีมูนจะค่อยๆหมดลงพรรคก็ควรคิดจริงจังเรื่องเหล่านี้ได้แล้วอันนี้เตือนสติเล็กๆ
ครับไปที่ท่อนสุดท้ายครับ
สำหรับผมถ้าพรรคไม่พร้อมไม่มีคนโต้สารได้อย่างน้อยแสดงจุดยืนบ้างก็ยังดี ในเมื่อพรรคก้าวไกลมีจุดยืนเรื่องทำเรื่องทำรัฐธรรมนูญใหม่เรื่องโต้แย้งความผิดปกติของรัฐธรรมนูญ หกสิบ แต่พอเกิดเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากกลับเงียบกริบ
โอเค แยกแยกกันดีๆนะใครที่มอนิเตอร์รายการอยู่
ค่ะ
อาจารย์ปิยบุตร อาจารย์ปิยบุตรแกไม่ได้แตะเรื่องกฎหมายหนึ่งหนึ่งสอง
ค่ะ
อาจารย์ปิยบุตรแกไม่ได้วิจารณ์ข้อหาพาดพิงสถาบัน
ค่ะ
แต่อาจารย์ปิยบุตรพูดถึงคดีจริยธรรม
ร้ายแรงอ่า
สมควรจะหยิบฉวยมาใช้อย่างไร ในบริบทไหน และใช้แค่ไหน
ค่ะ
แยกแยะนะแยกแยะเป็นประเด็นประเด็นนะ
เฉพาะสโคปตรงนี้นะอาจารย์มองอาจารย์วิจารณ์
แยกแยะเป็นประเด็นประเด็นนะ ว่ากันที่จริงนะไล่เรียงกันไปแล้วในช่วงสั้นๆในช่วงสั้นๆมีนักการเมืองอย่างน้อยๆสี่คนด้วยกัน
ค่ะ
ที่ถูก ที่ถูกศาลฎีกาเชือด
เออ
เช็คบิล
คดีจริยธรรมใช่ไหม
เส้นคดีจริยธรรมในช่วงหน้าเรามาไล่เรียงชะตากรรมสี่นักการเมืองที่ถูกเชือดเส้นคดีจริยธรรมกัน
ค่ะ ใครเป็นใครอืม
สักครู่เดียว